คนทั่วไปก็น่าจะนึกถึงพลาสติกทั่วๆไปที่เราใช้อยู่ตามปกติอะค่ะที่ใช้ในชีวิตประจำวัน เช่นพวกถุงหรือว่าพวกถ้วยจานโฟม แต่พอเป็นพลาสติกชีวภาพโดยจริงๆแล้วเนี่ยพลาสติกชีวภาพก็จะผลิตจากพวกที่สารที่อยู่ตามธรรมชาติก็ได้ หรือว่าจะเป็นสารที่สังเคราะห์ขึ้นมาก็ได้ สมมุติว่าเราทิ้งใช่ไหมคะ หรือว่าฝังดินฝังกลบเนี่ยค่ะ ถ้าสมมุติว่าเป็นพลาสติกทั่วๆไปเนี่ย เขาจะใช้เวลาในการย่อยสลายหรือว่าหายไป ประมาณ 500 ปี แต่พอเป็นพลาสติกชีวภาพเนี่ย มันก็อาจจะใช้เวลาแค่ ไม่กี่เดือน หรือว่าไม่เกิน 1 ปี สมมุติว่าเรา เอาไปฝังในร่างกายคน เช่นไหมเย็บแผลอย่างเงี้ยนะคะ ก็เขาก็จะสามารถที่จะสลายในร่างกายได้เลย โดยที่ว่าเราหรือว่าหมอเนี่ยไม่ต้องผ่าตัด แล้วก็เอาพวกสิ่งที่เราฝังเข้าไปมา ประเทศไทยเนี่ยก็คือพูดง่ายๆว่านำเข้ามาทั้งหมด นะคะ โดยเฉพาะพวกเครื่องมือแพทย์หรืออุปกรณ์ทางการแพทย์ที่สามารถย่อยสลายได้ในร่างกาย ก็คือประเทศไทยก็ไม่สามารถที่จะผลิตได้เองนะคะ ก็คือต้องนำเข้าจากต่างประเทศหมด เพราะว่า สารตั้งต้นก็จะมีราคาแพงด้วย แต่ทั้งนี้นะคะ ประเทศไทยเนี่ยก็นอกจากจะยังไม่สามารถผลิตเม็ดพลาสติกที่ย่อยสลายได้ทางการแพทย์แล้วเนี่ย พวกเครื่องมือแพทย์ ก็นำเข้าทั้งหมดเลยค่ะ 100% ก็จะได้ออกมาเป็นโมโนเมอร์และค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยจุดประกายว่าถ้าเราจะพัฒนากระบวนการผลิตอะค่ะ มันน่าจะต้องดีกว่าเดิม เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าไม่ดีกว่าเดิมเนี่ย มันก็จะไม่ลดคอสใช่ไหมคะ จะไม่ลดราคา ก็เลยทำให้คิดตัวเร่งปฏิกิริยาตัวใหม่ขึ้นมา ซึ่งตัวเร่งปฏิกิริยาตัวใหม่เนี้ยจะมีข้อดีอะค่ะ ก็คือสามารถที่จะผลิตตัวทั้งโมโนเมอร์นะคะ แล้วก็ทั้งโพลิเมอร์ ก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้บริษัทปตท.จำกัดมหาชนเขาสนใจเข้ามาร่วม แล้วก็ร่วมลงทุนนะคะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยทาง 4 หน่วยงานก็คือมีมช.วช.นะคะ NIA แล้วก็ปตท.เนี่ยเห็นว่าเราต้องนำเข้าเม็ดพลาสติกที่เป็นเกรดทางการแพทย์ ก็เลยให้งบประมาณสนับสนุนนะคะ ในการพัฒนาเม็ดพลาสติกเนี่ยที่เป็น medical grade หรือว่าเกรดทางการแพทย์ โดยที่เราเลือกนะคะ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยไหมเย็บแผลละลายได้เนี่ยมีการใช้มานานอยู่ละนะคะ แต่ว่าเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศทั้งหมด ลองเริ่มจาก medical grade เพราะว่าเราจะได้ทำเป็น value chain เลย ก็คือใช้เม็ดที่ผลิตจากห้องแลบเรานี่แหละค่ะ ก็คือเป็นตัวที่เรียกว่า polylactide co-caprolactone นะคะ ก็คือตัว PLC นี่แหละ เราก็เลยมีการทำขึ้นรูปโดยใช้การปั่นขึ้นรูปเป็นเส้นใยนะคะ ก็การปั่นขึ้นรูปเป็นเส้นใยเนี่ย เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนกับการที่เราทำเม็ด ก็คือเราก็จะต้องพัฒนากระบวนการผลิตทำซ้ำนะคะ ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น process validation นะคะ verification ตามมาตรฐาน นั่นก็คือสมมุติว่าเราเอาไปใช้ในคนไข้ ถ้าเราแผลที่เรารักษาเนี่ยสลายตัวช้าเราก็เลือกเอาตัวหนึ่งได้ ถ้าต้องการให้สลายตัวเร็วเราก็เลือกเอาได้ อันนี้เราสามารถปรับได้ค่ะ สมมุติว่าพอลูกค้าเอาไปใช้แล้วเกิดการร้องเรียนนะคะ เราสามารถสอบกลับได้หมดเลยค่ะ ก็คือเราจะได้ดูว่าสมมติว่าพอเขาซื้อเม็ดใช่ไหมคะ แล้วเขาไปผลิตเป็นเครื่องมือแพทย์อย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอเขาใช้แล้วเกิดว่ามีปฏิกิริยาจากคนไข้ หรือว่าป่วยหรือว่าตายอย่างเงี้ยนะคะ เขาก็จะสามารถสืบกลับมาได้ว่าเกิดจากเม็ดโพลิเมอร์ของเราหรือเปล่า อันนี้จะเป็นเรื่องของระบบ ISO 13485 ซึ่งอันนี้เป็นมาตรฐานสากล ซึ่ง ISO 13485 จะดีกว่า GLP ตรงที่ว่าสามารถขายต่างประเทศได้ด้วยค่ะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องมีการทำ ISO 13485 อันนี้จะค่อนข้างใช้เวลานานนะคะ ก็คือประมาณ 2 ปีอะค่ะ กว่าที่เราจะได้รับการคล้ายๆกับว่าเราต้องยื่นนะคะ ขอรับใบ Certify อะค่ะ จากบริษัทต่างประเทศก็คือ TÜV SÜD ของอเมริกา ต้องยอมรับว่าเหนื่อย แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเราต้องมีความมุ่งมั่นนะคะ ก็คือตัวเองเนี่ยเป็นคนมีความตั้งใจ ตั้งใจว่าคือถึงแม้ว่าจะมีอุปสรรคอะค่ะ ก็อาจจะท้อแล้วก็เหนื่อย หรือว่าบางทีก็เสียใจอยากจะเลิกเหมือนกันนะคะ แต่พอมองเห็นเป้าหมายแล้วอะค่ะ ก็คืออย่างน้อยเนี่ยโครงการของเราก็เป็นโครงการแรกๆอะนะคะ ของประเทศที่ทำในเรื่องของวัสดุฝังใน แล้วก็มันค่อนข้างยากด้วยว่าที่เป็นเครื่องมือแพทย์เนี่ยมันเป็นเรื่องอะไรที่ยาก เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเราจะทำงานเนี่ยก็คือเราต้องนึกถึงนักศึกษาก่อนค่ะ นักศึกษาจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด เพราะว่าถ้าเราไม่มีโจทย์วิจัยในลักษณะนี้ เราก็ไม่สามารถมีโจทย์วิจัยให้นักศึกษา